ข้อ 37 เขาให้ f(x) มา แล้วก็บอกว่า f เนี่ยต่อเนื่องบนจำนวนจริง ก็ต่อเนื่องบนจำนวนจริง ก็แปลว่าจะต้องต่อเนื่องที่ x เท่ากับ 2 ด้วยนะ ก็ถ้าต่อเนื่องที่ x เท่ากับ 2 ก็แปลว่าที่ x น้อยกว่า 2 นิดนึง ที่ x เท่ากับ 2 แล้วก็ที่ x มากกว่า 2 นิดนึงเนี่ยจะต้องได้ค่า f เท่ากันนะ ก็ที่ x น้อยกว่า 2 นิดนึง ก็จะสอดคล้องกับเงื่อนไขนี้ ก็ต้องใช้สูตรนี้เป็นแบบนี้นะ แล้วที่ x เท่ากับ 2 ก็จะสอดคล้องกับเงื่อนไขนี้ ก็ต้องใช้สูตรนี้ แล้วก็ที่ x มากกว่า 2 นิดนึง ก็จะสอดคล้องกับเงื่อนไขนี้ ก็ต้องใช้สูตรนี้ ก็จะได้เป็นแบบนี้ ก็มาดูตัวนี้ก่อน ตัวนี้เนี่ยถ้าเราแทน x เท่ากับ 2 ลงไปเนี่ย มันจะได้เป็น 0 ส่วน 0 แล้วก็จากทฤษฎีเศษเนี่ย ถ้าแทน x เท่ากับ 2 แล้วได้ตัวนี้เป็น 0 แสดงว่าตัวนี้จะต้องหาร x ลบ 2 ลงตัวนะ เราก็จะเอา 2 ตัวนี้มาตั้งหาร ก็จะหารยาวก็ได้ หรือจะใช้หารสังเคราะห์ก็ได้นะ ถ้าเกิดหารสังเคราะห์เนี่ยก็จะได้เป็นแบบนี้ ก็จะได้ผลหารเป็น x กำลัง2บวก 2x บวก 1 เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ แล้วก็แทน x เท่ากับ 2 ลงไป ก็จะเป็นแบบนี้ ตัวนี้ก็เหมือนกัน แทน x เท่ากับ 2 ลงไป ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ ก็คิดเลขออกมาเนี่ย ตรงนี้จะเป็นแบบนี้ ก็ถ้าเราจับ 9 มาเท่ากับ 5 บวก 2a เนี่ย เราจะแก้สมการได้ a เท่ากับ 2 นะ แล้วก็เอา a เท่ากับ 2 ลงไปแทนในนี้ แล้วจับตัวนี้มาเท่ากับ 9 ก็จะแก้สมการได้ b เท่ากับลบ7นะ ข้อนี้เขาถามค่าของตัวนี้ก็เอา a กับ b ที่หาได้ลงไปแทน ก็จะเป็นแบบนี้นะ คิดเลขออกมาเนี่ยจะได้ 53 เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือ 53 นั่นเอง